มาเด้อจ้าพี่น้องปองปายจ้ามาเด้อมาเด้อสวัสดีค่ะ มากินตำบักหุ่งนำกันค่ะ ต่อไปนี้จะเล่าถึงอาหารอร่อยคือส้มตำกินบ่อยๆ รสชาติแซ่บดีนะจ๊ะพี่น้องจ้าปรุงรสให้แซ่บหนอใส่มะละกอลงไปอ๋ออย่าลืมใส่กุ้งแห้งปนของดีเนาะค่ะเนาะ แซ่บๆยั่วๆค่ะ อิ่มแล้วก็ลงได้เนาะค่ะ พี่น้องค่ะ อิ่มแล้วก็ลงได้อู้ยกินปันยักปันม่านเนาะ <laughs> มันก็แซ่บทุกอย่าง อันพ่อใหญ่วางสิเด้พ่อใหญ่นั่งอยู่ข้างล่างตอนหิวตำบักหุ่งมายังมาพ่อใหญ่ว่าจมว่าอ้วนว่าอ้วนว่ากินบ่บรรยะบรรยังว่าซั่นก็เลยบอกพ่อใหญ่บอกว่าพ่อใหญ่ตำบักหุ่งกะบ่อ้วนดอกข้อยกินผักหลายว่าซั่นเพิ่นเลยว่ามันบ่แม่นว่าเบิ่งเธอหิวของหวานมาว่าซั่นว่า กินแล้วลงได้พี่น้องคะมามาช่วงของหวานตะโก้เนาะ อันนี้ก็อ่าขนมเปียกปูนหอมแซ่บอร่อยแล้วก็เหลือส้มโอเหลือจากมื้อนั้นล่ะ มันแนวกินหลายกินมะยงมะแยงกินมะยงมะแยงกินยอมยอบเงียบเงียบยำยับเงียบเงียบกินไปมันก็เลยเหลือเนาะค่ะ นี่มาของเพิ่นแซ่บแซ่บเพิ่นเฮ็ดมื้อต่อมื้อสดวันต่อวันแซ่บอีหลีอันมื้อนี้เป็นตะโก้เผือก อืม ปนกับอ่าตะโก้อ่าบักพร้าว ผสมกัน อันละซี่อัน อันละซี่ซี่อ่าซี่กล้วย อืมแบบอยู่อืม แบบแบบ หอมหวาน มันก็อดบ่ได้เนาะ ตะโก้มันก็เป็นแบบว่ามันก็เป็นแต่แซ่บน่ะ อืมล้างปากล้างคอกันจังหน่อยอ่ะมาเว้ากัน อ่ะ ก็ผ่านไปสองสามคลิปเนาะ ผ่านไปสองสามคลิปที่วิไลมีอ่ะ เอฟ ซี วี ไอ พี เนาะค่ะวิไลมี เอฟ ซี วี ไอ พี เข้ามาอ่าเป็นกำลังใจเข้ามา อ่ะคุยเข้ามาเว้าเข้ามาเม่นกับวิไลคุยกับวิไลจน เมื่อนั้น เออแสงมันหน่อยไปปะ อ่ะ อืม มาเนี่ยบัดนี้มันละเป็นแน่นเอ้าเออจังซี่ล่ะ ก็เลยกลายเป็นว่าอ่าเลยได้คุย คุยกับอ่า เอฟ ซี วี ไอ พี เด้อค่ะเด้อเป็นเป็น เอฟ ซี วี ไอ พี แล้วก็ผ่านไปหรอกนะบ่ต้องไปเอ่ยชื่อเพิ่นดอกเนาะ พี่น้องกลับไปเบิ่งเอาแล้วกันในอ่า อ่าคลิป เดี๋ยวเป็นคนสายตายาวพี่น้องค่ะถ้าเบิ่งไกลๆไกลๆนี่วิไลอ่านออกวิไลหูวิไลโอเคสายตาแต่ถ้าเบิ่งไกลๆจังซี่เบิ่งบ่ได้เพราะว่าวิไลเป็นคนสายตายาว ก็สิอยู่ในคลิปนั่นล่ะค่ะ มันสิเป็นเอ่อ เป็นคลิปก่อนๆเนาะ คลิปแรกก็แรกเริ่มเลยตั้งแต่ตอนอยู่บ้านกูดเนาะค่ะ พอออกจากบ้านกูดมา ก็จะเป็นมาคลิปที่สอง คลิปที่สองก็อยู่หัวหินนี่แหละค่ะ คลิปที่สองอยู่หัวหิน คลิปแรกๆเพิ่นเว้าอ่าวิไลเว้าเรื่องเพิ่นกะเป็นคลิปที่อยู่บ้านกูดเนาะค่ะเป็นเป็นเป็นอยู่บ้านกูดเพิ่นกะเริ่มเริ่มเข้ามาแรกๆก็เริ่มเข้ามา วิไลก็บ่ฮู้ต้นสายปลายเหตุเนาะค่ะว่าเพิ่นไปอ่าฟังผู้ใดบ่หรือว่าเพิ่นไปอ่า ชมช่องใดบ่หรือว่าเพิ่นไปฟังคน ที่อ่าเว้ามาบ่แล้วเพิ่นบ่ฮู้ต้นสายปลายเหตุเพิ่นจังเข้ามาแบบว่า เพื่อจะหวังแบบว่าอ่า ให้วิไลมีความโมโหให้วิไลมีความที่แบบว่าโต้ตอบแบบว่าบ่ม่วน แต่วิไลว่าวิไลโต้ตอบม่วนที่สุดแล้วเด้ <laughs> วิไลว่าวิไลโต้ตอบม่วนที่สุดแล้ววิไลโต้ตอบไปในในอ่า ในสไตล์ของวิไลเนาะค่ะเนาะเป็นการที่พูดแบบว่า คุณด่ามาฉันตอบกลับเนาะค่ะเนาะ อ่าเจ้าเขียนด่ามาเจ้าสิด่าแบบใดหรือสิว่าแบบใดแต่ข่อยในฐานะเจ้าของช่องข่อยก็ตอบเจ้าไปในฐานะที่ข่อยเป็นเจ้าของช่องเนาะค่ะ แล้วคลิปที่สองวิไลมานั่งเว้าอยู่หัวหินเนาะค่ะเนาะคลิปที่สองวิไลมานั่งเว้าอยู่หัวหินคลิปที่สามใส่เสื้อสีฟ้าแขนยาวเนาะค่ะคลิปที่สามวิไลใส่เสื้อสีชมพูเนาะค่ะเนาะก็เป็นอ่า เป็นสองสามคลิปที่วิไลเกี่ยวกับอ่าว่าคลิปแรกตอนอยู่อ่าคลิปแรกตอนอยู่ บ้านกูดเนาะค่ะเนาะอ่าตอนที่เมียอ่าในหน้ารูปโปรไฟล์เขียนว่าเมียฝรั่งอย่างฉันไม่แคร์เพราะฉันจบแค่ป หก นะคะนั่นคือคลิปแรกๆเลยคลิปแรกเริ่มเลยที่วิไลอ่า ตอบกับเพิ่นเนาะค่ะวิไลตอบไปในคลิปวิไลบ่ได้ตอบเมนพอมาคลิปที่สองเนาะค่ะคลิปที่สองวิไลก็ตอบไปว่า อ่าวิไลเขียนว่าเมียฝรั่งช่างมันฉันไม่แคร์ขอโปรดสัตว์เป็นทานมารผจญคนต่ำตมที่เขียนจิตกับสมองสอดคล้องสะทุนเนาะค่ะเอาพ่อใหญ่มาพอดีเดี๋ยวกันเด้อ พ่อใหญ่ขึ้นมาพอดีไล่ให้เราลงไปกินกันกาแฟกาแฟข้างล่างไล่ให้เราไปกินข้าวไหมเรา ก็บ่ยอมกินโอ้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 
Was? Was denn?
นี่
Hm?
อัน ไปนอนอยู่แต่สระว่าย
Was war?
น้ำ
Nein, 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 nichts
ไปนอนอยู่แต่สระว่ายน้ำแล้วก็นอนอยู่เมิดมือแดดเดือดแน่กับมันบ่คืออยู่บ้านกูดบ้านกูดเพิ่นก็นั่งอยู่มันเป็นโฮมหลายก็อันนั้นมันไข้ขึ้น
Wichtiges. Wirklich.
<laughs> นิกเซเห็น
Ist schon klar. Schon schauen, ob das siehst.
<laughs> ไข้ขึ้นไปซื้อแนวตรวจวัดไข้มาวิไลก็ไปซื้อยามาให้แต่เพิ่นบ่กินแบบยาเฮาซื้อแบบนั้นพ่อใหญ่จะเขียนซื้อยาให้วิไลไปอยู่สองอย่าง อ่า แล้วก็ ไปซื้อแนวตรวจไข้ตรวจวัดไข้วิไล วิไลแก่แล้วพี่น้องวิไลแก่แล้ววิไลว่าสิเอาใส่ปากหรือว่าใส่ขี้ตะแล <laughs> พ่อใหญ่มักเอายัดดาก
Was erzählst du schon wieder?
Nein, für, für Fever Test. Du magst in, in, <laughs> innen hier.
Ja, ja. Das ist in Deutschland ist das normal.
Ja, ich habe gesagt, warum nicht da? Nicht äh,
In Deutschland?
in, in Mund, in Mund.
In Deutschland ist normal.
Ja. เราเราบอ
Die werden auch verschraubt in der Finger.
กว่า เราบอกว่าอัน ฉันนั่นเรียนรู้มาจากแม่ฉันตอนน้อยๆตอนไงแม่ฉันก็เสียบตรงนี้แหละว่าซั่นบ่เอาใส่ขี้ตะแลบ่เอาใส่ปากว่าซั่นเสียบดาก วิไลก็เนาะบ่เคยเห็นเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นก็ถามวิไลว่าอยู่บ้านเธอบ่เฮ็ดจังซี่บ่ห้วยหมออยู่อนามัยบ้านข่อยคือหมอโรงพยาบาลบ้านข่อยเขาบ่ยัดใส่ตรงนี้เด้อว่าซั่นว่า Für was? ฮะ
Ja?
Besser? Heute.
Ja, in der Früh ist es immer besser. Es kommt darauf an.
But jetzt nicht, ja.
Ja? Ja?
But jetzt kam gleich.
Nein, es, es geht schon.
Aber nicht Schmerzen in der Körper.
Ein bisschen.
Ein bisschen. Okay, gute Nacht, mein Schatz.
Nein, nein, nein.
<laughs>
Du, Tja,
Hm?
ich, ich schlafe untertags nicht, weil dann kann ich nachts nicht schlafen.
Kein Problem.
Ich versuche nachts untertags nicht zu schlafen.
Nee.
Siehst du?
Laat ist er letzte Nacht ist er Ein bisschen.
Ja, ich hab, als ich diese Tablette dann genommen habe, das da, die, die da, weißt du,
I I I
die Schmerztabletten, die haben dann geholfen, da bin ich eingeschlafen.
อ่าโอเค อ่า
Ich habe gut geschlafen.
โอเค
Ab zwölf Uhr oder was habe ich super geschlafen.
Gute Nacht. เราบอกเราเฝ้านอน <laughs> สมใจละได้หมอนสองอัน อืมเอาพี่น้องค่ะมาเข้าเรื่องกันนั่นล่ะค่ะ ที่นี่กับพ่อมาหอดหัวหินเนาะวิไลกับเฮ็ดก็ประมาณสามคลิปเนาะค่ะ คลิปที่ผ่านมากับเป็นอ่าคลิปที่สามเนาะที่จริงวิไลมีคลิปอ่าไปโน่นไปนี่คลิปนั้นพอดีกับอ่าได้เว้าได้คุยได้ตอบได้อ่าตอบเม่นเพิ่นไปเนาะค่ะนางเขียนตอบเม่นอยู่เมิดมื้อละมื้อพ่อใหญ่สิไข้ขึ้นนั่นนางอยู่สระว่ายน้ำนำพ่อใหญ่พ่อใหญ่ก็ว่าอันเขียนอีหยังอยู่เมิดมื้อเออฉันก็เขียนของฉันจังซี่ล่ะว่าซั่นก็บอกพ่อใหญ่ให้ฟังเนาะค่ะแต่ถามว่าพ่อใหญ่เราใส่ใจบ่เรื่องเฮ็ดอันนี้เราก็สนับสนุนในเรื่องที่แบบว่าม่วนกับวิไลเฮ็ดคลิปช็อปกับวิไลนะคะคลิปช็อตนะคะเฮ็ดไปม่วนไปนำกัน อันคลิปช็อตเล่าบางคลิปเนี่ยห้าแสนพุ่นเด้อค่ะยอดวิวแล้วเราเป็นดาราของข่อยได้พ่อใหญ่มากนี่อ่าคลิปบางคลิปกับสี่หมื่นห้าหมื่นเนาะค่ะเป็นคลิปช็อตที่พ่อใหญ่เราเล่นนำเนาะค่ะส่วนมากถ้าเป็นคลิปช็อตก็สิมีแต่พ่อใหญ่เราเล่นนำวิไลเนาะค่ะเพราะว่าให้ให้อ่าอ่าช่องนี้เป็นชื่ออีหยังคะช่องนี้เป็นช่องวิไลแม็กเด้อค่ะวิไลแม็กเด้อค่ะมีวิไลก็ต้องมีพ่อใหญ่มากเนาะค่ะอ่าบานี้เอามาเข้าเรื่องก็เฮ็ดไปเนาะค่ะเฮ็ดไปกับประมาณสามคลิปสี่คลิปคลิปแรกอยู่บ้านโกดคลิปที่สองอยู่คลิปที่สอง สาม สี่นี่อยู่หัวหินเนาะค่ะแต่ว่าวิไลก็จะปล่อยมันผ่านไปเนาะค่ะเนาะผ่านไปในในคลิปของที่ว่าอ่าเมียฝรั่งด่าไหมไม่ใช่แน่นอนก็แค่ประเมินค่าให้กับคนที่เขียนเม้นมาแบบสะทุนเนาะค่ะจะมีการเว้าการคุยกันมีคอมเมนต์อยู่ประมาณเกือบร้อยเมนเนาะค่ะ <laughs> อันที่ตอนนี้วิไลเบิ่งตอนนี้มันเก้าสิบสี่เมนเนาะมันเป็นสำหรับอ่าวิไลเบิ่งตอนนี้แล้วก็วิไลคุยตอนนี้มันเป็นของเมื่อวานแต่สำหรับคลิปมื้อนี้ก็คือมื้อนี้เนาะค่ะเนาะคลิปมื้อนี้ที่วิไลเว้าอยู่นี่ที่วิไลออกไปคือว่าเมียฝรั่งโป๊ะเชะโป๊ะแตกเนาะค่ะวิไลออกไปแล้วตอนเช้าวิไลออกไปแล้วตั้งแต่ตอนตีห้าตอนเช้าแต่ว่าตอนนี้ที่วิไลนางเว้าอยู่นี่ก็บ่ายโมงบ่ายสองโมงเนาะค่ะแต่ว่ามันสิออกมื้อใดวิไลก็บ่ฮู้เพราะว่าวิไลนางเว้าสุกมือสุกมือวิไลนางเฮ็ดคลิปวิไลนางเว้านางเว้าเฮ็ดคลิปมือละมือละคลิปมือละคลิปแต่ว่าคลิปน่ะวิไลมีสำหรับเอาไว้อ่าออนไลน์ที่จะออกคลิปวิไลก็โหลดเข้าไปในอ่าวิไลวิไลโหลดเข้าไปในช่องแล้วแล้วแต่ว่าวิไลจะเฮ็ดเป็นส่วนตัวไว้พอถึงเวลาปุ๊บอ่าถ้าวิไลตั้งตีห้ามันก็สิโหลดออกมาอัตโนมัติในตอนตีห้าเนาะค่ะวิไลบ่ต้องมากดมาเปิดมาอันนั้นมันสิโหลดของมันเองโดยอัตโนมัติถ้าวิไลตั้งเที่ยงมันก็จะออกเที่ยงค่ะที่นี่วิไลตั้งไปแล้ววิไลโหลดเข้าไปแล้วแล้ววิไลตั้งเข้าไปแล้วแล้วถ้าวิไลโหลดคลิปทุกคลิปลงในช่องวิไลจะไม่มีการลบคลิปค่ะ วิไลจะบ่ลบ เพราะว่าเราโหลดไปแล้วเราไม่เราทำทำโหลด เราทำเราลบ เราทำเราโหลด แล้วเราจะทำทำไมเนาะค่ะ ก่อนที่วิไลจะโหลดวิไลก็เช็คคำบอกคำจาวิไลก็เช็คทุกสิ่งทุกอย่างโอเค แล้ววิไลก็โหลดลงไป พอโหลดแล้วจะให้ตามไปลบออกบ่ค่ะบ่ลบ คืออ่าคลิปอ่าคลิปที่อ่าวิไลใส่เสื้อสีชมพูเนาะค่ะคลิปนี้เนาะค่ะเนาะวิไลก็ได้เม่นได้คุยได้เว้าเพิ่นกับเขามาเม่นค่ะ พี่น้องเดี๋ยว วิไลแคปไว้เนาะค่ะเนาะอันบ่ได้ว่าเป็นหลักทงหลักฐานดอกค่ะแคปไว้อ่านแคปไว้นั่นแต่ว่าถ้าพี่น้องอยากอ่านอยากเบิ่งก็เข้าไปเบิ่งได้เพิ่นก็คือสิบ่ลบดอกอืมก็คุยกันไปเนาะแรกๆเราก็คุยมาเนาะเราก็คุยมาเรื่อยๆเอ้าก็อยากคอมเมนต์มันทำไมมันทำ YouTube อียายมันกวนส้นตีนถูกจะเม้นอ่ากูจะเม้นกวนโอ้ยมันว่าซั่นว่าแล้วก็มากะขอบคุณอีฉันขอเรียนรู้ความเป็นผู้ดีจากคุณนายฝรั่งหน่อยค่ะได้ไหมคะคุณนายแต่อย่าให้หนูเป็นคนรับใช้เพราะอีฉันไม่ถนัดนะคะ คุณนายว่าซั่นว่าแล้วก็เอ้ายายวิไลคอมเมนต์สถุนฉันออกหมดแล้วยายฉันน้อยใจยายนะทำไมไม่เอาคอมเมนต์ไปแขวนคะฉันชอบเพราะฉันคิดว่าเป็นคนพิเศษของยายไงว่าซั่นว่า <laughs> เราก็เมนมาตลอดตลอดเมนปุ๊บที่นี่ในช่องสตูมันบ่ได้วิไลบ่ได้ไปเบิ่งเมนตรงที่อ่ะอ่าระฆังลั่นขึ้นเนาะค่ะเนาะมันจะเป็นรูประฆังวิไลจะอยู่ที่สตูดิโอเนาะค่ะตอนนั้นวิไลกำลังโหลดโหลดคลิปเพิ่นก็เมนเมนเข้ามาหนึ่งวินาทีหนึ่งนาทีหนึ่งวินาทีจังซี่เด้งเอออิ่มเด้งขึ้นมาปุ๊บวิไลก็เปิดอ่านวิไลก็ตอบเปิดอ่านวิไลก็ตอบตอบนะคะเนาะก็มาเรื่อยๆตื่นตื่นคุณตื่นตื่นคุณยายทำคลิปได้แล้วทำงานยายมาอ่านคอมเมนต์ฉันยายด่าฉันหน่อยยายวิไลว่าซั่นว่าแล้วก็มึงอยากด่ากูกูไหมอียายวิไลกูได้โลด่ามาคล้องเลยนะ แต่บ่เกี่ยวกับอิจฉาตาร้อนนะค่ะภาษาอังกฤษทางการคือโตวาทีค่ะคุณนายแล้วก็มาเรื่อยเนาะค่ะเนาะอ่าแอปยังเด็กยายทำมันเหมือนหมาขออาหารค่ะไปก็เขียนไปเวียก็ตอบไปนะคะก็มามาหลังๆเริ่มจะแบบอ่าคำเว้าแบบแปลกๆเนาะค่ะเนาะแล้วก็ยายมีคนชอบก็มีคนตีด้วยก็เหมือนยายแหละยายก็บ่ได้ชอบทุกคนยายต่างคนต่างคิดยายห้ามคนบ่ได้หรอกยายกลับไปวัดบ่อยนี่ยายก็ปล่อยว่างมั่งว่าซั่นว่ายายบังคับบ่ได้หรอกตัวยายเองยังควบคุมตัวยายบ่ได้เลยฉันคอมเมนต์ยายบ่ใช่ฉันเกลียดยายหรืออิจฉายายคำว่าอิจฉาคือคำของเด็กเขาใช้กันในยายฉันคอมเมนต์เพราะฉันบ่ชอบคำของยายเหมือนเด็กดีใจและอวด อันนี้ฉันเข้าใจแต่ยายอายุค่อนข้างไกลฟังว่าซั่นว่าก็เขียนมาอีกในบัดนี้ฮ่าฮ่าฮ่าแกล้งคนแก่สนุกดีทำให้ของมันขึ้นยายโกรธยายพึ่งไปวัดมานะเนี่ยทำไมยายต้องคอมเมนต์ในทางลบยายรู้ยังไงว่าเป็นคอมเมนต์ทางลบเพราะคิดเองมั้งคอมเมนต์บ่ได้โดนจริตตัวเองว่างั้นเถอะยายก็เลยโมโหว่าซั่นวิไลตอบทุกอันทุกอันไม่มีความโมโหในสมองเนาะค่ะเนาะไม่มีความโมโหโกธาหรือไม่มีแบบว่าบ่ได้ซูนนะคะบ่ได้ซูนวิไลวิไลก็เขาเขียนมาวิไลก็ตอบไปเขาเขาเมนมาวิไลก็ตอบไป มันเป็นงานของเราเราทำช่อง เราก็ต้องตอบคอมเมนต์ของ เอฟ ซี แม่นบ่ค่ะ เป็น เอฟ ซี วี ไอ พี เนาะค่ะเนาะแล้วก็เขียนมาเลยยายอย่ามาเล่นกับฉันเลย ฉันบ่อยากทำลายยายนะยายมีชีวิตดีจะตายตอนนี้ มีฝรั่งขี้นกสวีเดนเลี้ยงยายดูยาย เขียนบ่ถูก <laughs> ข่อยก็อ่านยาก มีความสุขแล้วฉันก็แค่คอมเมนต์ยายยายโกรธจะเป็นจะตายเหมือนจะมีใครแย่งฝรั่งขี้นกไปจากยาย อันหนึ่งเด้ออีหล่า เธอจะอายุทอสัน หรือเธอสิอายุหลายก็สัน หรือเธอสิอายุหน่อยก็สัน หรือเธอจะเป็นรุ่นลูกสันเด้อค่ะ สันสิขอบอกเธอเด้อค่ะ <laughs> สันบ่ได้มีผัวสวีเดนเด้อค่ะ ผัวสันบ่ได้เว้าสวีเดนค่ะ ผัวฉันเว้าภาษาอังกฤษได้ เว้าฝรั่งเศสได้ เว้าอิตาลีได้ ผัวฉันคนเยอรมันค่ะ คนดอยช์แลนเดอร์จ้ะ เออ เออเออว่าซั่น
Hm?
เออว่าซั่นน่ะ เข้าใจผิดละจ้าเนาะค่ะ อันบ่ได้ว่าบ่ได้ศูนย์ดอก เขียนมาโลด อันบ่ได้ศูนย์ ถ้าสิบอกว่าคนจังวิไลนี่สิไปศูนย์กับการเขียนบ่บ่ศูนย์อ่านไปตอบไปเม่นไปก็ยิ้มไปก็สนุกสนานม่วนไปเนาะผัวฉันเป็นคนฝอ่าฝรั่งอังกฤษด่าถึงได้อ่าถึงได้รู้ภาษาก็ดีนะ ได้เกรดตอนเรียนอยู่ไทยก็เกรดสี่อยู่นะ โอเคเขาเขียนแบบนี้ค่ะไม่ใช่โอเค แบบนี้ถ้าฉันจะด่ายายภาษาฝรั่งยายไม่รู้เรื่องหรอกยาย แต่ฝรั่งจริงเขารู้เรื่องยายไม่รู้แล้วยายอย่าส่อรู้มากให้รู้มาก อัน ขออภัยใต้ต้นบักตูมหลายๆ หากสิเม่นมาอีหยังมานั่นถ้าเขียนภาษาอังกฤษก็เขียนมาโลด แต่ถ้าเขียนภาษาไทยเนี่ยก็เขียนให้นางวิไลโอ้นางสาววิไลนี่เข้าใจนะข่อยอ่านแล้วข่อยปวดกระหมองข่อยจับต้นชนปลายบ่ถูก แต่ว่าบ่แล้วล่ะ <laughs> อันนี้มาเว้าให้ฟังเป็นมวลๆเป็นขำๆเพราะได้มีคลิปซื่อๆเนาะค่ะเนาะอ่าถ้ายายยังจะด่าฉัน ถ้ายายยังจะด่ากับฉันก็ได้บ่มีปัญหาว่าซั่นว่า อ่าอีหยังน่ะ bring it on แปลว่าส่งมาเลยด่ามาเลย ถามฝรั่งดูนะยาย แต่อย่าถามแฟนยายนะ เพราะเขาบ่พูดฝรั่งว่าซั่นว่า <laughs> แต่เขาฝรั่งเขาบ่เว้าฝรั่งได้จังไดเนาะสูฝรั่งสวีเดนเขาพูด Swedish ว่าซั่นอันเขาพูดฟวีดิตฟวีดัดว่าซั่นว่า เขาเอิ้น Swedish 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 ว่าซั่นหรือว่าสวีดัตนั่นเด้อพูดภาษาอังกฤษมาได้ค่ะ no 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 ว่าซั่นก็หัวเราะฮ่าฮ่าฮ่ามา อันกะแม่นตัวค่ะ I am so sorry my boyfriend is not speak Sweden my boyfriend is speak Deutsch นะคะ <laughs> ไปไงเดี๋ยวเบิ่ง
Natürlich spreche ich Deutsch und nicht Schwedisch.
Ja, natürlich nicht
Nein.
nicht Swedish, this is speak Deutsch.
Nee.
<laughs> พอไงว่าชั่ว ฉันบ่เว้าภาษาสวีเดน ฉันเว้าภาษา Deutsch นะคะ มากะมาอีกเด้ แต่ความรู้สึกลึกๆยายเป็นคนใจดีใครพูดถูกข้อ กูให้หมด แต่ลึกๆในใจยายวิไลเจ็บปวดกับผัวเก่าเผอิญว่าในชีวิตบ่เคยจดทะเบียนสมรสไม่เคยแต่งงานก็เลยไม่เคยมีผัวเก่า <laughs> <laughs> แฟนเก่า ถ้าถามว่าผัวเก่าพ่อของลูกบอก มันก็เป็นการที่แบบว่า คนเฮาชีวิตอีหยังที่มันแบบว่าผ่านเข้ามาในชีวิต ผ่านแล้วมันก็ผ่านไป ผ่านมาผ่านไปฟุดไปเลยล่ะค่ะ ไม่จำเป็นต้องไปจมปักกับอดีต คนคนนี้บ่เคยจมปักกับอดีต คนคนนี้บ่เคยเอาอดีตมาเป็น อ่า มา มา มาจังไดล่ะ คือว่า อันเรื่องที่มันผ่านแล้ว ก็คือผ่านแล้ว เอามื้อนี้ก็มื้ออื่นแล้วก็อนาคตให้ดีที่สุด แต่ว่าข่อยกับแฟนเก่าก็ยังเป็นหมู่กันอยู่ ที่ว่าคนสคนสวิตนั่นนะเจ้าจำผิดเด้อจ้าคุณ อันบ่อยากเอ่ยชื่อแล้วล่ะบ่อยากว่าบ่อยากนั่นหรอกค่ะ แต่ว่าคลิปนี้ก็แค่อ่าเคลียร์ให้ฟังซื่อๆนะ เออ คือพ่อใหญ่บอกนะ I not speak Swedish I speak Deutsch นะคะ Ich bin nicht Swedish.
Schwede.
Swedish.
Ich bin kein Schwede.
Ich bin kein Swedish. Ich bin
Kein Schwede.
Na, du ist Deutsch.
Ich bin Deutsch.
Yeah. Ich bin Deutsch พ่อใหญ่ว่า
Ich bin ein Deutscher.
<laughs> Ich bin Thailand.
Ich bin ein Deutscher.
<laughs> Verstehen ไหมชัดขอให้คุณเจวิไลรวยๆ สวยๆผัวฝรั่งรักๆนะคะ หนูบ่แกล้งยายวิไลอีกแล้วค่ะยายถือว่าเป็นคอนเทนต์นะยายแต่ยายด่ากระด้าหนูแล้วยายกระด้าหนูว่าอีหามึงเอ้ยว่าซั่น <laughs> เอ้าบางคำมันก็หลงกันลืมมันก็ไปแล้วอีหามึงเอ้ยว่าซั่นแล้ว มันก็ไปแล้วมันออกไปแล้วมันเอาคืนบ่ได้เนาะ <laughs> แล้วก็ไม่อีกเนาะฉันบ่ได้เป็นกะลีว่าซั่นว่า มากก็ได้ผัวฝรั่งค่ะ ฉันบ่ได้เป็นอันอันฉันบ่ได้อันขายกะหรี่ปั๊บว่าซั่นแล้วว่า ฉันบ่ได้ขายกะหรี่ปั๊บมาก็ได้ผัวฝรั่งค่ะ พูดผิดค่ะ ฉันวีซ่านักเรียนจากมหาลัยรามคำแหงค่ะ และก็มาเจอแฟนฝรั่งค่ะ ปีหนึ่งเก้าเก้าสี่มาอยู่เมืองฝรั่งปีไทยสองห้าสามแปดค่ะ พี่วิไลเป็นคนฉลาดเก่ง เอานี่จริงเอาใจช่วยหนูบ่อยากว่าพี่หลอกแต่หนูแกล้งพี่หนูขอโทษยายนะคะ จากใจว่าซั่นขอบใจหลายๆเด้อล่ะเด้อ <laughs> พักหลังๆนางก็เขียนมาแบบว่า อ่า เริ่มจะเป็นมิตร แต่ว่าจะเป็นมิตรแบบใดก็บ่เข้าใจคือกัน แต่ว่าสำหรับวิไลนี่ ถ้าอ่าถ้าเขามาแบบนี้ หรือว่าเขามาแบบใดวิไลก็เป็นมิตรกับทุกคนล่ะค่ะ วิไลก็เป็นมิตรกับทุกคน ยกเว้นเด้อค่ะ วงเล็บ ยกเว้นมิจฉาชีพ <laughs> วิไลเป็นคนที่แบบว่าง่ายๆ สบายๆ ถ้าถามว่า Noch einmal ja <coughs> Noch einmal.
Ja. Schon.
Aber Sie sind da. Nicht auch da. <laughs> Bitte.
Live, live in, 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 in T V.
<laughs> กะแก้กะแก้อ่าเว้ากะแก้คุยเนาะค่ะ ถ้าถามว่าเครียด ถ้าถามว่าโกรธบ่ศูนย์บ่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 อันพิมพ์ไปก็หัวเราะไป พิมพ์ไปก็ม่วนไปสนุกสนานไปเนาะค่ะ ต่อมาที่หนูบอกอันที่หนูบอกเจอย่าคิดว่าทุกสิ่งเป็นของเราใช่เจอาจดีใจมาก ฉันบ่เคยมี ฉันบ่เคยได้และมันก็จากเฮาไป นี่แหละหนูบอกเจอย่าเพิ่งตื่นเต้นมีและก็ดับไปหนูมาอยู่เมืองนอกสามสิบสองปีเมืองนอกผัวแก่กลัว แต่รวยว่าซั่นดีใจนำเด้อจ้ะที่ได้ผัวรวยเนาะค่ะเนาะได้ผัวรวยมันก็ดีแล้วชีวิตก็ดีอยากได้กินก็กินอยากได้เฮ็ดก็เฮ็ดอยากได้นอนก็นอนอยากได้เที่ยวก็เที่ยวเนาะจังถามว่าอ่าอ่าข่อยได้ผัวนี่รวยบ่พ่อใหญ่เลาก็บ่ได้รวยเลาก็ปานกลางปานกลางแต่ถามว่าขี้นกบ่อันเราก็บ่เคยเราก็บ่เคยเล่นขี้นกดอก <laughs> เราก็เราก็โอเคนะคะในทุกสิ่งทุกอย่างบ่ว่าที่แบบว่าการอยู่การกินการ support เนาะค่ะเนาะนะคะถึงบอกแต่ก็ขอย้ำอีกเทื่อเอ่ออย่าไปเหมาอย่าไปรวมไผได้ผัวจั่งใดไผเป็นมาจั่งใดไผสิขายกะหรี่ปั๊บหรือว่าไผสิไปขายผัดผงกะหรี่ไผสิไปขายหอยนางรมหรือไผบ่เคยขายมันก็เป็นชีวิตที่เขาผ่านมาหนึ่งถึงเขาจะเคยบ่ว่าโตข่อยหรือบ่ว่าโตเมียฝรั่งผู้อื่นที่ข่อยเว้าที่ข่อยเว้าแต่ละคลิปแต่ละคลิปน่ะข่อยเปรียบเทียบข่อยเปรียบเทียบว่าทุกคนผ่านตรงนี้มาถ้าคนที่เขาผ่านตรงนี้มาปุ๊บแล้วเขามามีอนาคตที่ดีกับแฟนฝรั่งกับสามีฝรั่งกับผัวฝรั่งอยู่กันสร้างกันมีครอบครัวแต่เบื้องหลังข้างหลังที่เขาเป็นหยังมานั่นถามว่าผัวเขาคิดบ่ผัวเขาบ่เคยคิดเพราะว่าผัวเขาหูอยู่แก่ใจเนาะค่ะบ่ว่าผัวไผผัวไผเขาหูกันหมดก็ข่อยถึงบอกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นสาวไทยน่ะก็มาจากตรงนั้นละ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณอยากได้เสือคุณไม่เข้าถ้ำเสือคุณก็ไม่ได้ลูกเสือข่อยก็เปรียบเทียบให้ฟังซื่อๆข่อยบ่ได้ว่าเหมาข่อยบ่ได้ว่าเจ้าแต่ความหมายว่าข่อยเปรียบเทียบว่าอย่าไปดูถูกคนอย่าไปว่าให้คนเขาสิมาจากจุดใดเขาสิเป็นจากตรงใดมันก็คืออดีตของเขาซุมื้อเขามีชีวิตที่ดีกับครอบครัวฝรั่งของเขาทุกคนมาหาผัวฝรั่งทุกคนมาดิ้นรนอยากได้ผัวต่างชาติบ่มีคำใดที่ว่าอยากได้ผัวต่างชาติเพราะอยากได้แค่ลูกครึ่งมันบ่แม่นดอกค่ะทุกคนมาหาผัวฝรั่งทุกคนอยากได้ผัวฝรั่งทุกคนก็อยากมีชีวิตที่ดีมีอนาคตที่ดีมีอ่าเงินมีทองมีเงินมีอนาคตพ่อได้อ่าดูแลเจ้าของแล้วก็พ่อได้ support คนทางหลังดูแลคนครอบครัวคนทางหลังอยากมีอนาคตที่ดีกันทุกคนล่ะจังมาหาผัวฝรั่งเนาะแม่นบ่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขอยกไว้เลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็สำหรับคนที่เขาเจ้าพ้อกันในในเรื่องของเรื่องเขาเจ้าแต่แบบว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คนที่มาหาผัวฝรั่งก็หวังตรงนั้นคือกันล่ะจังข่อยมาเอาพ่อใหญ่ข่อยก็หวังมีอนาคตที่ดีข่อยก็ยังข่อยก็หวังอยากสุขสบายข่อยจังมาเอาพ่อใหญ่เข้าใจตามนั้น <coughs> แล้วก็มาเนาะค่ะพอหลังๆเราก็เริ่มเริ่มคุยแบบอ่อนๆ <laughs> แต่ถามว่าเราจะอ่อนบ่อ่อนก็บ่ฮู้ข่อยก็ตอบของเราไปตามอ่าแบบฉบับของข่อยล่ะหนูมีหมดแหละจ้าหนูถึงบ่มีคำว่าอิจฉาแต่หนูอิจฉาทางสุขใจมากกว่าทางธรรมทานบ่มีอะไรเนาะบ่มีอะไรนอนในโลกนี้โอ้ยเจ้าก็เขียนให้ข่อยจนขี้มูกโลกขี้มูกไหลแล้วข่อย <laughs> ข่อยอ่านแล้วข่อยสับสนโลกนี้ตั้งอยู่และก็ดับไปหนูมีทุกอย่างแฟนหนูมีให้แต่มันก็ดับไปเจ้าอาจสิแบบว่าอ่าที่ที่จำได้ว่าอ่าเพราะว่าข่อยน่ะติดตามคุณพ่อสนธิเนาะคุณพ่อสนธิข่อยข่อยได้ยินเล่าว่าว่าถ้าผู้หญิงเนาะว่าถ้าหาแฟนน่ะอย่างต่ำก็หาแฟนอายุหลายกว่าเจ้าของอ่าแปดปีขึ้นไปหรือว่าสิบปีขึ้นไปจังน้อยจังพ่อใหญ่นี่เราอายุหลายกว่าข่อยสิบสองปีสิบสามปีข่อยห้าสิบสามพ่อใหญ่หกสิบหกเราอายุ หลายกว่าข่อยสิบสามปี จังลูกชายข่อย ลูกชายข่อยเมียมันก็อายุน้อยกว่ามันสิบสี่ สิบห้าปีพุ่น <laughs> เขาเขาบอกว่าผู้หญิงน่ะแก่เร็ว ผู้ชายน่ะแก่ช้า ถ้าจะหาแฟนอย่าไปหารุ่นเดียวกันเขาเขาว่าเด้นี่พ่อใหญ่สนธิเพิ่นว่าคุณพ่อสนธิเพิ่นว่าให้หาแฟนที่อายุมากกว่าในการดูแลจะอ่าจะโอเคกันมากกว่านั่นเป็นอ่าที่เพิ่นแนะนำนะคะข่อยก็ฟังซื่อๆยายวิไลว่าซั่นว่า บานี่บานี่บานี่บอกข่อยไม่ได้บานี่ว่า ยายวิไลทำคอนเทนต์ใหม่ทำแบบตอแหลบ่ต้องให้ เอฟ ซี เจออีฝรั่งผัวเจถ้าอย่างงั้นบ่มียอดวิวว่าซั่น <laughs> โอ้ยคุณคุณคุณอ่าเนาะคลิปนี้จะบ่เอ่ยชื่อเจ้าจักคำจักเม็ดตั้งแต่ต้นคลิปจนกระทั่งมื้อนี้จำเด้อคุณเด้อช่องนี้ Wilaimax Channel แรกเริ่มตั้งช่องขึ้นมากับวิไลแม็ก
Du machst Reklame?
อ่าฮะ What
Reklame für
Nine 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 no speak.
Wilaimax Channel.
Yeah, it's a <laughs> it's a it's a my Kanal.
Hä?
My Kanal is Wilaimax Channel Name.
Ich weiß.
Ja, Wilai has Wilai muss Max zusammen.
Ja.
Alles machen zusammen. Nicht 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 ich alleine.
Ja, ja, von wegen.
Ja, natürlich.
Hat nichts zu sagen.
<laughs> เพราะพอไงเราเป็นอย่างจังเอ้ยซื้อซองคักแต่ว่าสันว่าโอ้ยช่องของฉันฉันก็ว่าวิไลกับแม็กเนาะ
Ja, siebenunddreißig fünf, siebenunddreißig sechs,
Nicht Fever, ja.
siebenunddreißig sechs.
Putzen bitte.
Bisschen, bisschen.
Bisschen. Ah,
Du willst doch, oder?
schmutzig. <laughs> ไปเอาไปล้าง <laughs> พอไงเราก็ถามว่าเป็นอย่างคือเอ้ยแต่นั่นล่ะคำว่าวิไลก็เริ่มเฮ็ดมากกับซื่อนี่ แต่ว่าการเขียนแรกๆจะเขียนเป็นภาษาไทยเนาะพอกันมากกับมาเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษก็คือซื่อเดียวซื่อเดียวนี่แหละกลับไปกลับมาวิไลแม็กก็วิไลแม็กวิไลแม็กนี่แหละค่ะซื่อนี่ล่ะเนาะสิให้มาเฮ็ดแตะข่อยมันก็บ่แม่นเพราะว่าอ่าแม่นอยู่การนั่งเว้าการทำคลิปยาวนี่จะมีแต่ข่อยจะส่วนหลายถ้าเฮาบ่ได้เที่ยวนำกัน ถ้าข่อยอยู่ไทยข่อยก็อ่าไปอย่างของข่อยแล้วข่อยไปพู้นก็เฮ็ดเรื่องของข่อยแน่ก็เล่าแน่เป็นชีวิตแบบอ่าตามประสาสองเฒ่าเนาะบัดนี้ในอ่าคลิป short ก็มีแต่เลาส่วนมากเพราะว่าเลาก็อยู่ก็เฮ็ดนำกันเลาบ่ได้แบบว่าปิดกั้นเจ้าของเลาบ่ได้คนแบบว่าเลาบ่ได้เป็นคนที่แบบว่าจั่งใดล่ะอ่าแม่นอยู่ฝรั่งบางคนสามีบางคนเขาเจ้าบ่อยากออกเขาเจ้าเฮ็ดคลิปแต่เขาเขาเจ้าบ่อยากออกแต่ว่าสำหรับพ่อใหญ่บ่มีปัญหา แต่ว่าข่อยสิเอาออกแต่ว่าถ้าหมู่เพื่อนเพิ่นข่อยก็สิรู้จักแค่กาลเทศะว่าอันใดสมควรเอาออกกับเพื่อนกับฝูงอันใดบ่สมควรเอาออกเนาะบ่ได้ดอกข่อยต้องเอาผัวข่อยเฮ็ดนำเพราะช่องข่อยมันเป็นช่อง Wilaimax Channel หลายค่ะหลายหลายหลายนี่หลาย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 ไปแล้ว คือแบบว่า อยากอ่านอยากเบิ่งกะ ไปเบิ่งเอาเนาะค่ะเนาะไปเบิ่งเอา มันอยู่ในคลิปใดคลิปใดมันอยู่ในตรงใด วิไลเว้าไปมันก็สิเว้ายาวไปแล้วก็พ่อใหญ่ก็กินข้าวกินกาแฟเรียบร้อยพ่อใหญ่ก็สิมาพักผ่อนวิไลนางเว้าจ่อยๆๆๆเดี๋ยวเรานอนบ่หลับแล้วว่าอ่า we feel is a fever.
siebenunddreißig Komma sechs Grad.
Siebenunddreißig
Komma sechs.
Komma sechs
Ist nicht so viel. Ein Grad.
สามอ่าไข่สามสิบเจ็ดจุด
Ein Grad. Gestern neununddreißig.
โอเค Nicht so viel. Gute Nacht, mein Schatz.
<laughs> Nix.
Ich liebe dich. <laughs> เอาละครับพ่อแม่พี่น้องคะเนาะค่ะเนาะคลิปนี้ก็ขอส่ำนี้พ้อกันใหม่เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเว้าโดนเราตะโก้ข่อยกันเลยสิ <laughs> ความหอมก็เลยจะหอมไป กินนำกันบ่อีหล่ามามากินตะโกนำไก่เอากินตะโกนำไก่ <laughs> มากินตะโกนำกันอยู่เมืองนอกสามสิบสองปีว่าซั่นว่า อยู่ตั้งแต่อันขนหอยแมงภู่อันบ่ทันแซมขึ้นว่าซั่นว่า มามา มากลับมาเมืองไทยเฮาโดโดกลับมากินอาหารไทยๆกินตำบักหุ่งของหวานไทยๆอืม อืมแซ่บ ขนมไทย ส้มตำเอาของไทย อืม แม่นอยู่พุ่นก็อาจจะมีให้กินคือกันละอืมไม่ใช่ก็มีให้กินอาหารไทยมีให้กินหมดเนาะค่ะเนาะเอาละค่ะ อย่าเว้าหลายง่ายห่าง หาน้ำกินแล้วน้ำขออยู่ใส่พ้อกันใหม่เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ รักนะจุ๊บจุ๊บ ที่รักเช้าเช้า
Servus.
<laughs>